ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอินซูลินในตู้เย็นที่เป็นช่องธรรมดา จะเป็นเข็มอินซูลิน โดยที่เข็มเก่าเนี่ยก็จะแนะนำให้เก็บใส่ขวดส่งคืนที่โรงพยาบาล ล้างมือให้สะอาดก่อน คลึงในที่นี้ก็คือหมายความว่าเอามาคลึงบนฝ่ามือนะครับ คลึงไปคลึงมาเบาๆนะครับ อย่าให้เกิดฟองเนาะ เพราะว่าการทำแบบนี้จะช่วยทำให้อุณหภูมิที่ออกจากตู้เย็นที่กำลังมีความเย็นอยู่เนี่ยเป็นอุณหภูมิที่เข้าใกล้สู่อุณหภูมิปกติของร่างกาย เปิดฝาออกสำลีแอลกอฮอล์เนี่ยเช็ดทำความสะอาดนิดนึง เข็มจริงๆมันมีเส้นหลักๆอยู่สองเส้นนะมีเส้นบนและมีเส้นล่าง ยึดเส้นบนเป็นหลัก สเกลมันจะมีอยู่ที่เลขห้า สิบ นะครับ มันจะไล่ไปเรื่อยๆ อ่ะห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ อ่า เปิดฝานะครับ จิ้มลงไปเนาะ อ่า ตรงๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เอียงนิดนึงนะครับ ระวังเนาะ อย่าทำแรงเดี๋ยว ถ้าเกิดว่าเกิดเป็นฟองเวลาดูดยาขึ้นมา ปริมาตรที่ได้จะไม่ไม่ได้ตามแปด unit อ่า ห้า หก เจ็ด และแปด แนะนำให้ให้ปรับให้ได้ปริมาตรก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเอาออกมา เอาสำลีทำความสะอาดเสร็จแล้ว แล้วก็ปิดฝาเนาะ ปิดฝาเสร็จก็เอาตัวนี้เข้าตู้เย็นใช้ในการฉีดได้ก็จะมีบริเวณที่เป็นต้นแขนนะครับ ต้นขาแล้วก็หน้าท้องภายในวงกลมที่อยู่ใกล้สะดือบริเวณเนี้ย เนี่ยครับ บริเวณนี้ห้ามฉีด ถูทำความสะอาดนิดนึงก่อน เอียงเข็มไปประมาณ สี่สิบห้า องศา กดดันลงไปเนาะ ทื่อ เอาสำลีตัวนั้นกดไว้ ไม่ให้ทำการคลึง ไม่ให้ทำอะไรเลย เพราะว่าถ้านวดหรือว่าคลึงเนี่ย เดี๋ยวตัวยาจะดูดซึมไปเร็วเกินไปนะครับ น้ำตาลจะตกได้ต้องระวังนะ ห้ามฉีดซ้ำที่เดิม ห้ามฉีดซ้ำที่เดิม เว้นที่ไปเรื่อยๆนะครับ เช่น ตอนเช้า ตอนเช้าวันนี้ฉีดตรงนี้ แล้วก็เอานิ้วหนึ่งทาบไว้ประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ มื้อถัดไปฉีดตรงนี้ อ่า มื้อถัดไปก็เว้นไปอีกเรื่อยๆนะ พอฉีดยาเสร็จแล้วต้องเว้นไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็กินข้าวตามนะครับ ทั้งก่อนอาหารเช้าแล้วก็ก่อนอาหารเย็นเลย